วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรันวัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคาหรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเทพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ ที่นครับที่อาจารย์ได้เกิดถึงพ่อหลวงพ่ออินนะครับที่ที่อาจารย์เอาไปปลูกษจที่เชียงตุงประเทศพมา่าก็มีสมาชิกให้ความสนใจนะครับเยอะเยอะค่อนข้างเยอะเปน็นจานวนมากเหมือนกันนะครับคือวันเนี้ยสมาชิกก็อยากให้อาจารย์ช่วยขยายความมวลสารหรือข้อมูลต่างๆของพ่อทักอินหน่อยครับคือจากที่เราให้ดูไปเมื่อเทสที่แล้วนะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่เรานําสมาชิก รายการพุทธามหาเวทเข้าไปทัวบุญพิธีกรรมมหาปฐมังสิทธิศตาหลวงที่เชียงตุงประเทศพมา่าเราจะเห็นบรรยากาศตั้งแต่เริ่มเริ่มออกจากสำนักไปจนเข้าไปถึงที่วัดอินบุภาลามวัดอินบุพารามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วี่มีกระแสเสียงตอบรับประทางเจ้ากากจะเป่ามากว่าฟัง สาเนียงของคูบาไม่ออกใช่ครับถูกต้องับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเป็นไปของพระเจ้าอินใก็คือหลวงหลวงพ่ออินหรือพระประธานที่เราสร้างมาเป็นรูปเคารพของเหรียญใช่ครับเราอยากจะเท้าวความแบบนี้ก่อนประวัติความเป็นมาของหลวงพ่ออินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยย้อนหลังไปห0ร้อยเจ็ดปีครับเมื่อหก7้อยเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยที่มีการเริ่มสร้างหลวงพ่ออินขึ้นมาเนี่ยครับ ก็เกิดจากการรวมศรัทธาในประชาชนชาวเชียงตงรับในการสร้างพระองค์นี้ขึ้นมาับสร้างมาเทียมเสมอคอคอของหลวงพ่อไม่สามารถปั้นหน้าได้ับไม่สามารถปั้นหน้าได้คือไม่มีใครที่สามารถจะปั้นหน้าท่านได้จนมีชีบขาวคนหนึ่งไม่รู้มาจากไหนมาอาสาปั้นปั้นหน้าให้ก็คือปั้นเขียนพระให้แล้วก็ปั้นโครงหน้าให้เรียบร้อย ช่วงระยะเวลาคืนเดียวจนเสร็จแล้วก็หายไปครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยก็เลยบอกว่าชีปะขาวที่มาปั้นให้เนี่ยเป็นพระอินแปลงกายลงมาปั้นหน้าพระให้เพื่อถือทอดพุทธศาสนาถึงพระศรียาเมตไตรก็ผ้าพันปีก็เลยกลายเป็นว่าที่มาของชื่อหลวงพ่อนี้ก็คือหลวงพ่ออินอก็เลยเรียกกันว่าเป็นหลวงพ่ออินก็คือประจำ เชียงตุงเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงตุงเลยก็คือประวัติความเป็นมาทนี่จะคล้ายๆพระพุทธชินราชบ้านเราคล้ายคล้ายพระพุทธชินราชบ้านเราครับอยากจะบอกว่าหลวงพ่ออินเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากไหมมีความศักดิ์สิทธิ์มากขนาดไหนเนี่ยอยากจะให้เห็นว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตั้งแต่ที่มาก็คือความเป็นมาของหลวงพ่ออินแล้ว หลวงพ่ออินนี่นะเป็นพระประธานคู่บ้านคู่เมืองเชียงตุงที่ศักดิ์สิทธิ์มากผู้คนให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากแล้วก็ไม่มีใครกล้าสร้างรูปเคารพรูปจำลองเป็นวัตถุมงคลให้แฝนเลยมีเราเนี่ยคนแรกที่สร้างขึ้นมาในรอบ607ปีซึ่งไม่เคยมีมีใครสร้างขึ้นมาครับให้เรามองย้อนกลับไปว่า เหรียญหลวงพ่ออินเนี่ยครับในรอบ607ปีไม่มีใครสร้างเหมือนกับพระพุทธชินราชที่มีการสร้างรูปจำลองเขารพขึ้นมาเมื่อปี2460ก็คือรุ่นแรกรุ่นแรกแของพระพุทธชินราชซึ่งปัจจุบันนี้ราคาเหรียญรุ่นแรกเป็นล้านล้านจะถ่ายายากเลยร้ล้านายังไม่มีให้ให้เช่าด้วยสวยๆเนี่ยใช่ครับสวยๆต้องว่ากันที่เป็นล้านบาทขึ้นเพราะถือว่าเป็นพระพุทธรูปรศรักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งคนขารลบกราบไหว้เป็นอย่างมาก ครับการสร้างเหรียญเหรียญจำลองหรือเหรียญเหรียญขนาดแวงคอครั้งแรกเนี่ยเมื่อสมัยนั้นเนี่ยก็ได้รับความสนใจจนมาถึงใน,นปัจจุบันนี้ครับเป็นข้อเปรียบเทียบว่าเหรียญหลวงพ่ออินเนี่ยซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกในเบในร้ลลอยเจ็ดปีไม่เคยสร้างและสร้างขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ควรจับตามองในวันหน้าซึ่งมีราคาแพงมากครับ,รบแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนชาวเชียงตุงครับ จากที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ผ่านมาไม่ถึงเดือนครับเป็นที่โจทย์ขานในเชียงตรงมากถึงพุทธคุณของเหรียญเพราะมีคนเอาไปใช้แล้วมีประสบการณ์คือเหรียญรุ่นนี้ใช่ครับเหรียญรุ่นนี้นี่ที่เรานําเสนอนี่อยากจะบอกว่าวัตถุชนวนมวลสารในการเอามาจัดสร้างเหรียญนี่ไม่ธรรมดายิ่งกว่าทุกรุ่นที่เราเคยทําขึ้นมาและอยากจะบอกว่า ไม่เคยมีวัตถุงมงคลรุ่นไหนซึ่งเราปลุกเสกครั้งเดียวแล้วเราพอใจนะใช่ครับแต่เหรียญรุ่นนี้นี่เราปลูกเสกครั้งเดียวแล้วเราพอใจไม่ใช่ว่ารวบรัดอยากจะมาจําหน่ายอะไรครับถ้าใครที่ติดตามเราจะเห็นว่าเราเป็นคนที่เรื่องมากในเรื่องพิธีกรรมทั้งหมดถ้าไม่ได้ตามจุดประสงค์ความมุ่งมุ่งมากปรารถนาเราในเรื่องพุทธคุณเนี่ยเราก็ไม่เอาเสียเวลาเท่าไหร่เราก็ยอมใช่ครับแต่จากที่เรานั่ง ทำการพุทธาพิเศษคือปลุกเสกเหลียญพระเจ้าอินนี้ด้วยนะรเราถึงรู้ว่าโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆส่วนไม่ธรรมดาในเรื่องตอนปลุกเสกยังไงเราจะขยายเรื่องการปลุกเสกในเทปอื่นแต่เทปนี้นี่เราจะมาอธิบายถึงมูลเหตุแห่งการสร้างก่อนกเราจะถามอระาจย์พอดีเมื่อตอนนั้นเนี่ยที่เราเข้าไปเชียงตุงครั้งแรกเนี่ยรเราก็รู้ประวัติถึงพระองค์นี้ก็คือหลวงพ่ออินถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็เลยได้เข้าไปกราบเคารพแล้วก็สักการะ พร้อมกับบนบานสารกล่าวเรื่องบางเรื่องครับแล้วสําเร็จสําเร็จสําเร็จด,ด้วยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะสําเร็จแต่ก็สําเร็จครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเทวดาที่ดูแลรักษาหลวงพ่ออินเนี่ยได้มาหาเราในกรรมฐานด้วยนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอ่าเป็นความเชื่อได้มาหาเราในกรรมฐานพร้อมกับชี้แนะหลายๆเรื่องครับเราก็เลยเออเทวดาองค์นี้ไม่ธรรมดานะที่อยู่กับหลวงพ่ออินเนี่ยก็คือเป็นพระอินน่ที่อยู่กับหลวงพ่ออินเนี่ยไม่ธรรมดา คือท่านมีความสูงอ่ะสูงในเรื่องชั้นในโลกวิญญานี่ยสูงมากแล้วก็สามารถอำนวยอวยชัยคืออนันวยสิ่งที่เราปรารถนาได้แบบไม่น่าเชื่อเราก็เลยเออเราอยู่ประเทศไทยพ่มากก็มายากนะทำยังไงถึงจะได้รูปคลรบมาเอาไว้ติดตัวเราก็เลยขอท่านว่าเราอยากจะสร้างรูปคลรบจำลองของหลวงพ่ออินเนี่ยจานุญาตหรือไม่อนุญาต ซึ่งในการขอครั้งนั้นเนี่ยเราขอทางครูบาวัดอินด้วย <ขอ S 1> วัดอินบอกาลามด้วยแล้วก็ตั้งเจตนาที่านขอกับเทวดาที่ดูแลรักษาหลวงพ่อด้วยครับซึ่งเป็นอะไรที่แปลกอะไรที่แปลกมากเราคิดในใจนะตอนนั้นเราเดินเข้าไปในในพระอุโบสถก็คือในวิหารเนี่ยบพร้อมกับครูบาวัดอินเราก็นึกในใจเออหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะเราอยายกจะสร้างเหรียญเอาไว้เนี่ยถ้าได้สร้างก็ดีเหมือนกัน ครูบาเนี่ยหันมาบอกเอาสิอาจารย์แขกจะสร้างก็สร้างเลยครูบาอนุญาตพูดกันเลยเรานึกในใจแต่ครูบาพูดเลยเอาสิอาจารย์แขกครูบาอนุญาตจะสร้างก็สร้างเลยค <c ười> ือเรไม่ได้พูดาร์คิดในใจเราคิดใน <c ười> ใจแล้วก็ตกใจเอ้ครูบารู้ได้ไงว่าเราคิดในใจว่าเราอยากสร้างเหรียญครับครูบาก็บอกเรารู้อืเอาสิถ้าอาจารย์แขกครูบาอนุญาตหลวงพ่อเขาอนุญาตเราก็เออถือเป็นเลิกดีแล้วที่เขาอนุญาต อยากจะบอกว่าเราใช้เวลาในการเก็บชนวนโมสารทั้งหมดที่มีเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเก็บทุ่มเทให้กับเหรียญหลวงพ่ออินแบบไม่เหลือชนวนโมสารติดไวเลยเหรียญช,ชนวนโมสารทั้งหมดถูกนําไปสร้างเป็นเหรียญหลวงพ่ออินทั้งหมดเลยที่เราเก็บเอาไว้เป็นการส่วนตัวเนี่ยแล้วก็เป็นชนวนโมสารมาจากพม่าก็เยอะซึ่งครูบาอาจารย์ให้กันมาเนี่ยก็เยอะซึ่งเอามาสร้างเป็นหลวงพ่ออินคือเหรียญเนี่ย ส่วนเราก็มานั่งคิดเอ้เราทําเป็นเหรียญหล่อเนี่ยมันก็ติดขัดที่ความสวยเพราะเหรียญหล่อไม่สามารถทําให้สวยได้ถูกต้องครับไม่ไม่สามารถจะใช้วัฒนาการให้สวยเหมือนเหรียญปั๊มได้เป็นดวงดีและความบาังเอิญเหมือนเป็นการดลจิตดลใจของเทวดาที่ดูแลรักษาหลวงพ่ออินให้เราเจอช่างคนหนึ่งซึ่งเป็นช่างทํางานจิวเวลี่ครับแล้วก็เราได้คุยเรื่องการลหล่ลอเหรียญหล่อครับเขาก็บอกว่าเขาสามารถทําได้ให้คมกว่าเหรียญปั๊ม ให้มีความบางให้น้ําหนักไม่หนักมากเหม,เหมือนเหมือนเหรียญหลอดทั่วไปให้เป็นระบบงานจิวเวลรี่ได้รเราก็เลยลองให้ทดสาวไปเขาทําดูแล้วเป็นอะไรที่เพอร์เฟกมากที่เหรียญรุ่นนี้ออกมาได้ดังใจปาถนาจริง,รงดังใจจ้าเลยดังใจจริงๆเทสที่แล้วเราไม่ได้พูดถึงให้เช่าแต่เราบอกราคา,า,คาไปคนเช่ากระจายเลยโดยเฉพาะเหรียญเงินถูกต้องครับฉพาะเหรียญเงินมีสองร้อยเหรียญอยากจะบอกว่าหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ะะนี่คือเหตุผลที่ทําไมเทสที่แล้วเราถึงรีบบอกครับเพราะเนี่ยคนที่ตามเราก็ดีคนที่เข้าไปในเชียงตุงพร้อมกับเราก็ดีทุกคนเฮโรเช่าเลยเพราะทุกคนรู้ว่าวัตถุมงคลเราหมดเร็วแน่คือตอนนี้ยอด,เ,อยอดเยอะที่สุดคือยอดเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินเนี่ยคนเช่าไปครึ่งหนึ่งแล้วใช่ครับยอดเยอะสุดเช่าไปครึ่งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเหรียญเงินเหลือแค่ร้อยเหรียญเท่านั้นครับ <Buenos S 2> นี่ขนาดเทสที่แล้วยังไม่พูดอะไรเลยนะครับเราก็เลยบอกว่าเนี่ยที่เราเอามาพูดย้ําเนี่ย ใครที่ชอบวัตถุมงคลที่เห็นผลจริงขอได้จริงอธิษฐานจริงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการรักษาโรคนะเกี่ยวกับเรื่องการรักษาโรคเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องอำนาจเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมคือทุกเรื่องอ่ะครับสามารถอธิษฐานขอกับเหรียญพระเจ้าอินรุ่นนี้ได้เลยขอได้เลยขอได้วัตถุมงคลรุ่นนี้นี่เป็นวัตถุมงคลที่อนาคตแรงพิธีกรรมดีอนาคตแรง พิธีดีมวลสารดีแล้วก็อนาคตราคาแพงแล้พระสวยด้วยแล้วก็พระสวยด้วยครับระบบจิวเวลี่เลยครับอืมเป็นอะไรที่ไม่เคยมีใครทำอันนี้เป็นครั้งแรกในโปรซครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการเครื่องที่วงการจิวเรเหรหล่อทาได้บางถึงระดับนี้แล้วมีความสวยมีความชัดเจนคมชัดถึงระดับนี้นี่เป็นครั้งแรกไม่เคยมีเหรียญหล่อเหรียญรุ่นไหนที่หล่อได้บางขนาดนี้แล้วได้ความคมชัดระดับนี้ไม่มีนะอืมไม่มีเลยเป็นอะไรที่ หาได้ยากครับในวัตถุมงคลรุ่นนี้เหรียญนี่เรามีทั้งหมดสี่เนื้อครับแล้วก็มีชุดกรรมการครับอ่าชุดกรรมการก็คือมีเหรียญทองคาครับเหรียญเงินครับอ่าเหรียญชินวัชรธาตุแล้วก็เหรียญนวะมีสี่เนื้อครับเป็นเลขเบอร์เดียวก็คือหนึ่งถึงเก้าครับอ่าชุดละหนึ่งแสนบาทครับหนึ่งแสนไม่แพงนะไฮไลท์อยู่ที่เหรียญทองคําเราเทปนี้เราก็ยังอุ้มไว้ก่อน ไม่พูดก่อนชุดกรรมาการมีคนจองเข้ามาแล้วนะเทปที่แล้วนี่มีคนจองเข้ามาแล้วแต่อยากจะขอให้เราอธิบายเกี่ยวกับเรื่องชุดกรรมาการในในเทปนี้เราก็ยังบอกว่าเรายังไม่อธิบายบถ้าขืนอธิบายเดี๋ยวหมดเร็วเกินไปซึ่งผิดเจตนารมเราซึ่งเราต้องการให้คนรู้ให้เยอะๆไว้ก่อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่อธิบายถึงเหรียญเงินก่อนแต่เราจะมาเปรียบเทียบให้ฟังในวงการพราะเครื่องเนี่ย เหรียญหล่อเนี่ยเป็นเหรียญที่มีราคาแพงที่สุดของวงการพะเครื่องครับ,บเกือบทุกรุ่นยกตัวอย่างเช่นเหรียญหล่อจอบเหรียญจอบของหลวงพ่อเงินน้บางขานครับอ่าจังหวัดพิจิตรปัจจุบันราคาเหรียญเป็นล้านบาทาเป็นล้านบาทนะเหรียญหลวงพ่อทาพระพเนียงแตกครับจังหวัดนครปฐมเป็นเหรียญหล่อ,ลอใช่ครับปัจจุบันราคาเหรียญเป็นล้านบาทใช่ครับ เหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญพระกลางบางแก้วก็เป็นเหรียญหล่อซึ่งปัจจุบันก็เหรียญราคาเป็นล้านบาทเหรียญที่ระดับท็อปๆในวงการพระเครื่องส่วนใหญ่แล้วเป็นเหรียญหล่อทั้งสิ้นเพราะเหรียญหล่อเนี่ยใส่ชนวนโมสรได้จริงแล้วก็มีความคลาสสิกในค่อนข้างสูงครับเหรียญพระเจ้าอินเนี่ยเป็นเหรียญหล่อในระบบจิวเวลี่ซึ่งเป็นการหล่อที่มีความคมชัดสูง ได้รายละเอียดสูงเป็นเหรียญที่บางแฝงคอแล้วไม่หนักขนาดกำลังพอดีครับเป็นอะไรที่ควรต้องจับตามองเหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญพระพุทธรุ่นแรกในประเทศพมา่าเหรียญพระพุทธรุ่นแรกในเชียงตุงแล้วก็เป็นเหรียญพระพุทธครั้งแรกในของหลวงพ่ออินวัดอินบุภารามซึ่งเป็นการจําลองและสร้างขึ้นมาคราคาวันหน้าแพงแน่ ที่เราเปเรียบเทียบให้ดูก็คือเหรียญหลอยจะมีราคาแพงเราก็เลยตั้งใจสร้างเหรียญหลวงพ่ออิน,นให้เป็นเหรียญหลอเพื่อให้ทรงไว้ซึ่งคุณค่าทั้งพุทธศินแล้วก็พุทธคุณครับให้สมบูรณ์ครับตามที่เราอยากจะได้ครับเรามาพูดถึงเหรียญเนื้อเงินกันเหรียญเนื้อเงินนี่คือไปเยอะมากแล้วอาจารย์นิดหนึ่งไปเยอะมากแล้วอาจารย์นิดหนึ่งครับมีสมาชิกเขาอยากมีคําถามเนี่ยก่อนที่อาจารย์จะพูดถึงเรื่องเนองิน มีสมาชิกห้องใจมากเลยว่าสามเนขอจานเงินชินแล้วก็นวมวลสารเดียวกับเหรียญจิกโกหรือเปล่าครับจาายิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าที่เรากำลังจะบอกคือยิ่งกว่าคือใส่เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะอ่าโอเคเยอะกว่าหลายเท่ามากเพราะว่าตอนนี้สมาชิกห้องใจกันมากว่ามวลสารเยอกว่หรือเปล่าเยอะคือชนวนมวลสารในเหรียญจิกโกเนี่ยเอามาทั้งหมดเลยแต่เราได้หาใส่ลงไปตามตำราวิชาพม่าเยอะกว่า ใส่ลงไปเยอะกว่าคือใส่ของพม่างเข้าไปเพิ่มเยอะกว่าแล้วอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นเหล็กไหลทั้งหมดด้วยอ๋อเป็นเหล็กไหลเพราะว่าเหรียญหลงพ่อเงินทบางคานก็ใส่เหล็กไหลเหรียญหล่อเหรียญหลงพ่อเท้ามันยังแตกก็ใส่เหล็กไหลเหรียญหลงพ่าปายว่าช่องหลมก็ใส่เหล็กไหลเหรียญเหรียญพระพุทธเลยที่เป็นเหรียญหลอกก็คือ หลวงพ่อพระนแหลมก็ใส่เหล,ล็กไหลเหรียญหล่อแล้วเนี่ยบุรพาจารย์สมัยโบราณชอบสร้างเพราะใส่เหล็กไหลได้อเหร,รียญเรารุ่นนี้ก็ใส่เหล็กไหลใส่เยอะด้วยเยอะด้วยโดยเฉพาะเหรียญเงินโดยเฉพาะเหรียญเงินเหรียญเงินนี่แทบจะเป็นเหล,ล็กไหลล้วนๆด้วยแทบจะเป็นอย่างนั้นเลยจ้ะแทบจะเป็นอย่างนั้นเลยแต่ก็มีมวลสารของตะกุดของที่ใส่เหล็กไหลมาเป็นชั้นวนมวลสารที่เหลือมาจากการทําเหรียญจิโกเหรียญจิโกหนุมานตัวครูกูผู้ชนะ ของพ่อทั้งเขียวอืเป็นหลักแล้วจากเขาใส่บุญสานเพิ่มเลยแล้วก็มาตสแผ่นตะกุดเงินในตำหาัวิชาพม่าเชียงตุงอเพื่อลงไปอีกร้อยแปดแผ่นแล้วก็เหล็กไหลเข้าไปแล้วก็ใส่เหล็กไหลเข้าไปอเป็นเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงเข้าไปอ,อ,อเป็นหลักเลยครับก็เลยกลายเป็นว่าเหรียญนี้จะหนักไปทางเรื่องเหล็กไหลเป็นหลัก ซึ่งเหรียญเงินนี่ดีทางเรื่องเงินเลยสมชื่อคําว่าเงินเลยอ๋อจะต้องการให้เงินก็คือเรื่องเงินเน้นเรื่องเงินเลยเน้นไปทางเรื่องเงินเหรียญเนื้อเงินเนี่ยใส่เหล็กไหลเงินยวงเยอะมากครับเหล็กไหลช่อทิพย์เงินยวงก็ใส่เยอะครับเหล็กไหลเงินเหล็กไหลเงินก็ใส่เยอะไหลเงินก็ใส่เยอะไอ้เหล็กไหลชื่อพวกนี้คือเกี่ยวกับเงินทั้งนั้นเลยจ่าเงินล้วนๆก็คือในเนื้อทรเนื้อเงินก็เอาเรื่องเงินเลย อ๋อคือนเน้นไปเลยทางเรื่องเงินเลยอ๋อเหล็กไหลที่อาจารย์พูดมาทีงหมดคือเน้นหนักเรื่องเงินทั้งนั้นเลยครับใช่เน้นหนักไปทาง,เร,งเรื่องเงินพวกก็ซับทั้งนั้นเลย <disappe fi> ล้นลวนๆโอ้โห <S 1> <S 1> ล้วนๆเนื้อเงินนี่สุดๆแต่เนื้อชิ้นวัชรธาตยิ่งกว่ายิ่งกว่าอีกยิ่งกว่าเนื้อเงินยิ่งกว่าเนื้อเงินนะอือือเพราะว่าเหล็กไหลล้วนๆเลยโดยแทบแทบจะไม่ผสมอะไรเลย พราะชิวัจาชาก็เลยคือเหลเ็กไหลในตัวอยู่แล้ว,ว,วแล้วลจากก็ใส่เหล็กไหลได้ห<อ>มดเลยเพราะฉะนั้นนี่จะยิ่งกว่าชิ้นมันจฉาธาตุของเรียนธนุมาตัวครูกูผู้ชนะ<อ>นเพราะว่าเหล็กไหลจะเยอะกว่าเก่าเยอะเยอะกว่าเก่าเยอะวัตถุมงคลชุดนี้นี่ซปเปอร์แห่งการนําเสนออเพราะฉะนั้นไม่ไม่ควรพลาดทุกกรณีส่วนในขณะที่เราพูดนี่เราก็จะให้เขาขึ้นรูปไปเรื่อยขึ้นรูปไปเรื่อยให้ดูมิติของเหลียนที่เห็นว่า ความบางของเหรียญความคมชัดของเหรียญในระบบนูนต่ําเหมือนเหรียญบาทครับได้ได้คมระดับกองกระสาบทำเลยแต่เป็นเหรียญหลออ่ะเป็นเหรียญหลอในรูปพระพุธเป็นเหรียญคารพบในการแฝงเหมือนกับเป็นพระเครื่องเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เหรียญปั๊มกองกระสาบยังต้องปั๊มนะแล้วความคมชัดมันคมชัดมากคมชัดเท่ากองกระสาบปั๊มเลยใช่ครับเพราะฉะนั<อ>้นอันนี้นี่ใส่ชนอมวสายไม่เต็มที่ เรื่องผิวของเหรียญการใส่น้ําหนักเบาของเหรียญการความแตกต่างของเหรียญข้อดีก็คือเหรียญรุ่นเนี้ยร้อยเหรียญแท้จะไม่เหมือนกันเลยนะเพราะมันเกิดจากการผสมแบบโบราณเหรียญน,นี้อาจจะได้เนื้อนุ่นมากได้เนื้อนี้น้อยเนื้อนี้อะไรเงี้ยบางคนอาจจะชอบเลขแต่เลขนี่น่าจะเลือกยากเพราะว่าไปแบบไม่ได้รันเลขอะ่ะก็คือไปแบบไม่ได้เลือกเลขกันเลยบางคนบอกขอแค่เหรียญสวยบางคนขอ ติดเหลียไหลเยอะบางคนขอเลขสวยเพราะฉะนั้นแล้วแต่ความชอบของใครใครชอบแบบไหนก็เอาเลยหลังจากนั้นไอพ่ออินนี่มีใบฝอยใบคาถาไหมครับใบใบคาถากำกับไม่มีครูบาบอกแล้วแต่เราอธิษฐานอ๋อเป็นวัตถุนะทแล้วแต่เราอธิษฐานให้ใช้นมโมสามจบแล้วก็แล้วแต่อธิษฐานอ๋อนโมสามจบลแล้วแต่อธิษฐานได้เลยว่านโมสามจบแล้วก็อธิษฐานอาจารยอาจารย์เกิดมาว่าเหรียญพ่ออินนี่อธิษฐานได้ทุกเรื่องขอได้เลยทุกเรื่องแต่ เ,เราเราจะให้ใบฝอยในการอาราธนาครูบา,บานะเขาบอกแค่แค่อธิษฐานนะครับแต่เราจะให้ใบฝอยไปใบฝอยเนี่ยเป็นกระถาในการเชิญเหล็กไหลครับให้มีกําลังมีฤทธิ์แล้วก็เป็นการอราราธนาเหล็กไหลติดตัวเป็นการอราราธนาเหล็กไหลรักษาโลกเป็นการอาราธนาเหล็กไหลเกี่ยวกับเรื่องโชลคลาภเราจะมีใบฝอยแนบแนบไปให้กับเหรียญพระเจ้าอินแต่เป็นใบฝอยที่ อาลาธนาเพื่อหวังพุทธคุณของเหล็กไหลที่อยู่ในเหรียญครับเอามาคุ้มครองป้องกันภัยกับเดินทางแควคาดคงกระพันเมตตาโชคลาภแล้วก็ขออำนาจของคุณแห่งพยาสมิงเหล็กๆหล็กไหลเนี่ยในการอำนวยอวยชัยกับอำนวยความสะดวกให้เราอืฝอยเนี่ยจะใบฝอยพร้อมกับกรถานี่ ไม่ได้เกี่ยวกับเหรียญพระเจ้าอินคือไม่ได้เกี่ยวกับการปลูกเสกเหรียญพระเจ้าอินอแต่ว่าด้วยเรื่องการอาราธนาคุณวิเศษของพญาสมิงเหล็กหรือเหล็กไหลที่อยู่ในเหรียญที่อยู่ในเหรียญคือเพื่อให้เราใช้ได้อย่างสมบูรณ์เราจะมาอธิบายถึงคุณวิเศษของพญาสมิงเหล็กครับที่อยู่ในเหนรียญที่สามารถเอามาปรับท่านในตัวเสริมโชคลาภเสริมอำนาจครับเสริมบารมีกันขุนใสมนดําเป็นเมตตามหานิยม เป็นทุกอย่างครับถูกสร้างหล่อหลอมรวมกันแล้วสร้างเป็นเหรียญพระเจ้าอินซึ่งครั้งแรกที่เราทำนะอนจาจนอย่างนี้อย่างเนื้นวะก็ใส่เหล็กไหลลงไปด้วยใช่ไหมครับโอ้ยเ,ยอเยอะมากนวะก็ใส่ครับเยอะมากนวะเรานี่เป็นนวะกับดําตั้งแต่หล่อเลยอันนี้คือนวะเต็มสูตรอาจารย์ตามสูตรอาจารย์อยู่แล้วด้วยยิ่งกว่ายิ่งกว่าเหรียญรุ่นนี้ยิ่งกว่านะยิ่งกว่าเหรียญทุกเหรียญยิ่งป็นาวะหะทุกอย่างที่เราสร้างมา Oh. ทุกอย่างยิ่งกว่าเราไปสั่งทำตลับทองอยู่ล้อมเพชรเดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาโชว์เหมือนกัน uh huh. อันนี้เป็นเหรียญที่เราสร้างทุกอย่างยิ่งกว่าคนที่นั่งกรรมาถาแล้วจิตไม่รวมนะให้เอาเหรียญนี้แขวนคอแล้วนั่งสมาธิเลยจะทำให้พลังจิตในตัวเรากับสมาธิเรารวมรวมเป็นหนึ่งได้ง่าย uh huh. เด็กที่ uh huh. เรียนหนังสือแล้วไม่ค่อยจำเอาไปให้แขวนเลย uh huh. เนื้ออะไรก็ได้ จะทําให้จิตเนี่ยรวมได้เร็วแล้วก็ความจําดีขึ้นออเป็นคล้ายๆมีจะมีสมาธิมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นอคนที่เป็นภูมิแพ้จะเห็นชัดมากใครที่เป็นภูมิแพ้นี่อยาะทนาแปลเลยจะปรับสภาพร่างกายในตัวต่อให้โดนแดดโดนฝนโดนลมโดนฝนก็จะไม่มีอาการอือฮ่าเหรียญรุ่นนี้นี่โหสุดๆเราถึงเสกครั้งเดียวแล้วใช้ได้เลยอือมาจากพุทธคุณที่ดีในก็คือ จนว,วนมวลสารในการสร้างครับซึ่งสุดๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ